นี่เป็นรถโรยแกลบนะครับ ลักษณะก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ มีตะแกรงอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อจะให้เมล็ดแกลบเรา ลงไปในช่องของแปลง ลักษณะด้านข้าง ล้อก็เป็นล้อรถเข็นธรรมดา ก็จะมีระบบโซ่ โซ่ตัวนี้นะครับ ก็คือล้อตัวนี้จะขับเคลื่อนโซ่มาให้ดัน แกนตัวนี้ แล้วเดี๋ยว เราจะมีเหล็กตัวนี้นะครับ สังเกตเบิ่งเหล็กตัวนี้ นี่ เหล็กตัวนี้ เราดันเข้าปั๊บ ดันตัวนี้เข้าปุ๊บ แกนตัวนี้ก็จะมาคาบอยู่นี่ ก็จะทำหน้าที่ พันตะแกรงตัวนี้ เขาจะมีด้ามอยู่นี่ ด้ามอยู่ ของมือเข็นนะครับ เพื่อที่จะ ใช้มือตัวนี้ตบเข้าปั๊บ นี่ครับ ลักษณะของรถโรยแกลบ บ้านๆนะครับ ตักแกลบขึ้นรถครับ แป๊บเดียวเต็ม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง โอเค เรียบร้อย เราจะลงแปลง สังเกตเบิ่ง ตบเข้า ตบเข้าแล้วเมื่อกี้ อันนี้มันก็จะเข้าล็อกกัน นี่นะครับ เราเข็นเลยครับ ไป แกลบลงนะครับ สวยงามครับ อันนี้มันจะ ออกจะหนาสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ เมล็ดผักเราบ่จำเป็นต้องหนาก็ได้นะครับ แต่ถ้าหนาไว้ก็ดีแล้วครับ พูดถึงว่า แต่ว่ามันก็จะเปลืองแกลบจักหน่อยนะครับ มาครับ โอเค หมดแล้ว อันนี้มันเปลืองแกลบจักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปพันฟางใส่ตะแกรงนะครับ พอเวลาแกลบเบิดก็แค่ตบ พันเหล็กตัวนั้นกลับคืนมาครับ บ่ให้เฟืองมันเข้าหากัน แล้วก็ไปใส่แกลบต่อนะครับผม เราจะมาเริ่มแปลงต่อไป โอเคครับ ยดแกลบอีกงานหนึ่งครับ มีอยู่สองคน โอ้ บ่เซียนเลย บ่เซียนเลย เขาคล่องไหม พันครับ พากันย่างเร็ว
ถ่ายคลิปอะ โอ้ย ยังย่างเร็วเลยแหม เขาถ่ายคลิปอยู่แหม
ไปเลย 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 ให้เบิ่งกันยาวๆ ครับ คลิปนี้นะครับ กดตับ นี่ สิ้นสุด เดี๋ยวเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับผม อันนี้ ตอนนี้แสงจะดีเนี่ย ครับ ไป เบาๆ ไป
เอาไปย่างโซ่ตัวได้ไหม ถ่ายคลิปตรงนี้เนาะ ไอ้เรื่องที่เอาบ่ค่อย
นี่จะบางนิดหน่อยครับ เพราะว่าแกลบมันจะเบิดแล้วครับ บาง อันนี้ปลูกหอมครับผม แปลงนี้ปลูกหอม ปลูกหอมครับ พอโรยแกลบเสร็จก็จะต่อท่อ ต่อท่อครับบัดนี้ ความรู้ก็ต่อ ป๊อกป๊อก ต่อไปท่อครับ นี่รองกระดาษเอาเด้ครับ บ่ได้ใส่กาว ถ้ารั่วก็แสดงว่าผู้รองกระดาษบ่ดี สปริงเกอร์เฮา ต่อเสร็จก็ต้องมีการยึดหลักไม้ไว้ครับ บ่ให้สปริงเกอร์เฮาล้มนะครับ ยึดหลักไม้ไว้แบบนี้ ฟางมัดไว้ครับ แต่ประมาณจักสามหัวนะครับ จึงยึดเทื่อหนึ่ง หรือสองหัวก็แล้วแต่ เบิ่งตามความเหมาะสมว่าสปริงเกอร์เฮาจะตั้งอยู่เท่าใด เฮาจะตั้งได้บ่นี่นะครับ ประมาณสามหัวนะครับ ยึดเทื่อหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม รองกระดาษเขาแล้ว ตัวนี้เมน ต่อเข้า ต่อเลยอ้าย ต่อท่อง่ายๆ ครับ โอเค ต่อแฮงเด้อ มันทะลุเด้
แตกเลยเหรอ
<laughs> ปลูกหอมเสร็จแล้วครับ แปลงเล็กๆ เด็กๆ ทำ โอเคครับ